ใส่ตัวไหน
ไหนดิ
มีบ่ 252
252
2ค่ะ
เนี่ย
มีแต่
จะเอาไปหยังครับนะ
สอง
หมดแล้ว
นี่ 252
ผมมีอยู่ค่ะ นี่ 252
โอ้ย 252 มาจากไสบัดนี้
สองใบ
กับผมว่าสิเอา 262 มันบ่มีเด้
มันบ่มี
ผมก็เลย 252
อ๋อ สอง อ๋อ
หลวงพ่อว่าอัน
สาธุ
โชคดีค่ะคุณยาย
หลั่งให้ไหลมาอีหลีเด้อ
กำลังไหลเข้าถุงเพิ่นเข้าถุงเจ้าของ เอาเงินมาให้เขาก่อนยังว่ากำลังไหล
ไห
น้ำรถเขา
ไห
เพราะว่าผมบ่เอาเงินมา
ไหตัวใด ซื้อตัวใด
นี่ตัวนี้ครับ
ตัวนี้นะ
262
262
662 นี่อีกบ่
เอา <laughs> ได้จักใบเหรอ มาหา
ผมได้ตกตับ
อ๋อ เพิ่นมาเอาเลขมอเตอร์ไซค์เพิ่น อ๋อ อ๋อ เพิ่นฝัน
262
262 เพิ่นฝัน
เลขฝันครับ เลขฝันนี่ เลขฝัน
ไหเลขฝัน
เลขฝันนี่มันสิได้ 262 แต่มันบ่มี ผมก็เลยมีตัวนี้ก็เลยเอา 252
อ๋อ
ตัวนี้ซื้อตัวกลับไป บัดนี้ก็ได้ 226 อ๋อ ครับ
เลขฝัน ฝันว่าจังใด
ฝันว่ารถคันนี้หายครับ เอาว่าเขามายืม นี่ คันนี้ เออ มือเจ้าของบ้านเพิ่นไปบอกว่ามาทำพิธีขึ้นเฮือน บัดนี้มีคนมาว่ายืมรถแน่ แต่ว่าเสียไปซ้อนสอง ระวังอย่าให้รถเสียเด้อผมว่า เขาก็ว่าบ่แม่นหยัง บัดนี้หมายเลขมัน 2262 บัดนี้มันบ่มีก็เลยบอกกับหลวงพ่อว่าเอา 252 มันมี 252 ก็แล้ว
เลยเอา 252
ครับ
แล้วก็ 2
226 ครับ
ตัวกลับ
ครับ
ไหรถมอเตอร์ไซค์บ่
นี่เด้รถมอเตอร์ไซค์
ไหไปซี้เบิ่งครับ พาไปเบิ่งในคันใดมัน
อ๋อ นี่ครับ คันดำ
หก คันดำคันนี้
ครับ นี่ นี่
โอ้
นี่
ไห
นี่
โอ้
ครับ
262 พอดีเลยเนาะ
ครับ
แต่ว่าเป็นตัวกลับเนาะ
ครับ มันเป็นตัวกลับ
อ๋อ นี่
แบ่งครับ
นี่
นะครับ
โอ้ นี่นะ
ครับ
โอ้ย เป็นแต่สิหมานเนาะบัดเนาะ
โอ้ย สาธุ อามานะครับ
<laughs> ฝันว่าจังไดเกาะ
ฝันว่าอันนี้เขามายืมรถ มายืมรถ เออ ให้กุญแจนำแน่ เขาว่า บัดนี้ก็เลย อันสิเอาไปทางไหนล่ะ สิออกไปธุระเขาว่าล่ะ สิซ้อนสองเขาว่านะ พอดีผมตื่นขึ้นมา ผมมาเบิ่ง อ้าว สิซ้อนสอง มันก็ เออ มันก็สองแล้วนี่
อ๋อ ซ้อนสองมันก็เป็นสอง
ครับ เออ ก็เป็นสอง
สองหน้าสองหลังเลยเอา
สองหน้าสองหลังเนี่ย ก็สิว่า ถ้ามี 262 ผมก็สิเอาสองใบ แต่มันมี
บ่มีแม่นบ่
บ่มี มี 252
อ๋อ เลยเอาแค่นี้
ครับ
อ๋อ
ไปดิ เดี๋ยวลุงสิแบ่งดอก
ยังแบ่งหยังอีกวะนี่
เอา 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 โอเค
อ๋อ ไว้จ่ายเขาแล้วติบัดนี้
สิแบ่ง
ครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวส์วาไรตี้ด้วยครับ สวัสดีครับ
แต่เจ้าใบ